ซีรีส์เกาหลี พิษรักแรงถึง Toxic Love Deep Wound แบบจัดเต็มครบทุกตอน หนึ่งถึงสิบ ในคราวเดียวพร้อมดราม่าเข้มข้นตบจูบรักหักสวาทหึงจนแทงแขนและจบแบบสะใจแต่ซึ้งน้ำตาไหลแน่นอน ชื่อเรื่อง พิษรักแรงถึง แนว โรแมนติก ดราม่า ตบจูบ แก้แค้น รักทรมานใจ จำนวน สิบ ตอนจบ เรตติ้ง เศษสิบส่วนสิบคนดูทั้งประเทศพูดถึงคำว่า แทงแขน ทุกบ้าน สรุปเนื้อหา อี พี ศูนย์จุดหนึ่ง อี พี ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ อี พี ศูนย์จุดหนึ่ง วิวาในเงามืด คังแทฮุน แต่งงานกับ อีซอมี ลูกสาวตระกูลที่เขาเชื่อว่าเคยทำให้ครอบครัวเขาตาย เขาเย็นชากับเธอตั้งแต่วันแรกทั้งที่เธอรักเขาอย่างบริสุทธิ์ อี พี ศูนย์จุดสอง จุดเริ่มต้นความเจ็บ แทฮุนบังคับให้ซอมีทำงานเป็นลูกน้องในบริษัทโดยไม่บอกใครว่าเธอคือภรรยา ซอมีโดนกลั่นแกล้งทุกวันแต่ยังไม่ยอมแพ้ เขาเริ่มสับสนในใจตัวเองเมื่อเห็นความอดทนของเธอ อี พี ศูนย์จุดสาม พิษในใจ แทฮุนหึงหวงอย่างไม่รู้ตัวเมื่อเห็นซอมีพูดคุยกับจีมิน ลูกน้องหนุ่มที่ชอบซอมีวันหนึ่งเขาจับได้ว่าเธอจะไปกินข้าวกับจีมิน เธอเป็นเมียฉันจะไปยิ้มให้ผู้ชายอื่นทำไม แล้วเขาก็จูบเธอแรงมากจนซอมีตบเขาหน้าหัน และเขาก็ตบกลับเบาๆแบบละครเกาหลีก่อนเดินออกไปแบบช้ำใจ อี พี ศูนย์จุดสี่ ความลับใต้เปลวไฟ ซอมีค้นเจอไดอารี่ของแม่แทฮุนที่บันทึกไว้ก่อนเสียชีวิต เธอพบว่า อีแทซอง พ่อของเธออาจจะเคยช่วยชีวิตพ่อแทฮุนไว้ ไม่ได้ฆ่าอย่างที่แทฮุนเข้าใจ อี พี ศูนย์จุดห้า หึงแรงแทงแขน แทฮุนเห็นจีมินพาซอมีไปหาหมอเพราะเธอเป็นลม เลยเข้าใจผิดว่าทั้งสองคบกันเขาอาละวาดหนักมากขว้างของทั้งห้อง ซอมีตะโกนใส่ ถ้าคุณไม่ไว้ใจฉันก็ฆ่าฉันซะเลยสิ แทฮุนโมโหสุดขีดคว้ามีดปอกผลไม้ แทงแขนตัวเอง ฉันเจ็บตรงนี้มากว่าที่เธอเข้าใจ ซอมีร้องไห้กอดเขาทั้งน้ำตา อี พี ศูนย์จุดหก รักที่เริ่มเปิดเผย แทฮุนเริ่มยอมรับว่าเขารักซอมีเขาเริ่มอ่อนโยนขึ้นหึงแบบ soft ลงแต่ยังมีปมในใจอยู่พ่อของซอมีก็เริ่มรู้ว่าแทฮุนเข้ามาเพราะแก้แค้น อี พี ศูนย์จุดเจ็ด ความจริงกับความแค้น ซอมีเผชิญหน้าพ่อเธอถามว่าพ่อเคยฆ่าพ่อแม่ของเขาใช่ไหม พ่อเธอร้องไห้สารภาพว่าเปล่า ฉันแค่พยายามช่วยแต่มีคนในบริษัทร่วมมือกับนักการเมืองทำเรื่องสกปรก คดีเก่ากำลังถูกขุดขึ้นมา อี พี ศูนย์จุดแปด แตกหัก แทฮุนเข้าใจผิดอีกครั้งว่าซอมีปิดบัง เขาตบเธอแรงกลางฝนและซอมีตบกลับเต็มมือก่อนพูดว่า ฉันรักคุณมาตลอดแต่คุณมันขี้ขลาดไม่กล้า แม้แต่จะเชื่อใจผู้หญิงคนเดียวที่ยังอยู่ข้างคุณ แทฮุนเสียใจมากนั่งร้องไห้กลางถนนตลอดคืน อี พี ศูนย์จุดเก้า เสียทุกอย่าง บริษัทของแทฮุนถูกฟ้องเพราะผู้บริหารอีกคนโยนความผิดให้เขา พ่อของซอมีเข้ามาช่วยประกันตัวแทฮุนออกจากคุก ทั้งคู่จึงปรับความเข้าใจ แทฮุนยอมคุกเข่าขอโทษซอมีต่อหน้าสื่อ ผมไม่ใช่ผู้ชายดีอะไรแต่ผมรักเธอ จนแทบบ้า ซอมีน้ำตาไหลพรากท่ามกลางเสียงแฟลชสื่อกระหน่ำ อี พี ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ตอนจบ พิษรัก คือยารักษาใจ ทั้งคู่กลับมาใช้ชีวิตคู่กันอีกครั้ง แทฮุนทิ้งความแค้นทั้งหมดทุ่มเทรักให้ซอมีอย่างจริงใจ เขาพาซอมีไปเที่ยวทะเลในฝันที่เธอเคยพูดถึงในตอนแรก ฉากจบอยู่ที่ชายหาดพระอาทิตย์ตกแทฮุนกุมมือเธอไว้แน่น ขอโอกาสให้ผู้ชายที่ทำร้ายเธอได้ดูแลเธอไปตลอดชีวิต ซอมีตอบด้วยรอยยิ้มทั้งน้ำตา ขอให้พิษรักนี้รักษาหัวใจเราทั้งสองคน กล้องแพนขึ้นฟ้าเพลงประกอบดังขึ้นจบอย่างสวยงามสุดซึ้ง ประโยคเด็ดประจำเรื่อง เธอคือยาพิษที่ผมกลืนทั้งน้ำตา แต่วันนี้ผมขอกลืนมันด้วยหัวใจ คนที่เราเกลียดที่สุด บางครั้งกลับกลายเป็นคนที่เรารักที่สุด